สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกุ้งอร่อยเหาะจะมาลองชิมขนมโบราณนะครับผมเป็นขนมโบราณนะครับ หอมขนุนมากเลยอันนี้เป็น ข้าวเหนียวหน้าขนุนนะครับ อุ้ย นี่ก็น่ากินนะครับเอาไว้กินเล่นนะครับเป็นถั่วแป๊บนะครับ อันนี้ก็เหมือนเปาล้างเลยนะครับทุกคน นี่ มันมีกล้วยเดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับผม ยังร้อนๆอยู่เลยนะ อันนี้ซื้อมาจากข้างทางนะเห็นป้าเขา ย่างฟันเต็มถนนเลยนะผมก็เลยแวะไปดูนะว่าคืออะไร เดี๋ยวมาลองชิมกัน นี่ ถั่วแป๊บทุกคนถั่วแป๊บ อืมถั่วแป๊บกับถั่วเหลือง อืม อืมฟองแก้ม อืม น่าเป็นถั่วเหลืองอ่ะ อืม กรอบ เดี๋ยวมาลองดูนะ มันจะมีไส้กุ้งนะ นี่คน ไส้กุ้งฝอย เป็นไส้กุ้งฝอยอะทุกคน แล้วก็จะมีไส้กล้วย อันนี้ ส่วนมากก็กินกับกาแฟนะตอนเช้าๆแต่ผมไม่เคยเห็นไส้อันนี้ไง ไส้กล้วยไง เนี่ย นี่ทุกคน ไส้กล้วยหรือเปล่า เนี่ย กล้วยทุกคน อืม อืม คล้ายๆข้าวเหนียวกล้วยเลยอืม อร่อย แต่ว่าที่เขามาห่ออืมเอามาย่างแบบเนี้ย มันดีกว่านึ่งนะครับ อร่อยกว่านึ่งผมว่ามันอร่อยกว่าเอาไปนึ่ง เพราะว่ามันหอม เนี่ยข้าวเหนียว มันหอมข้าวเหนียวนะ การที่เอาข้าว เอาไปย่างอ่ะ หอมทุกคน อืม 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 อืมอืม นี่บ้าง อืมทำเป็นกระทงแบบนี้นะทุกคน อืม นี่ อืม น่ากินมากหอมมากเลย อืม เอาโรยนี้ไปเล็กนิดนะครับ โรยเข้าไป ให้มันกรอบกรอบ
อ๋อดีนะ
อืมอืม อืม อืมจำคำ อืม อืมอืม อืม อืม อืมอร่อย อืม เยี่ยมเลยทุกคนขนมโบราณ อืม ถ้าได้กาแฟแล้วแก้วผ่านเลย อืม อืม กินแล้วมีความสุข อร่อยมาก ไปทุกคน